วันนี้นะคะเราจะพาพี่ลิเวอร์ไปถ่ายบัตรประชาชน พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถึงแล้วนะคะที่ทำบัตรประชาชน ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นอ่ะ พี่ลิเวอร์กี่ขวบละ
เจ็ดขวบครับ
เจ็ดขวบ เราจะเดินไปทำบัตรกันไปเลย มาหาว่าอ่านค่ะ ดีค่ะ
พี่ว่านี่ตรงนี้ตรงนี้ลูกอ่ะ อ่ะพี่ว่าถือ นี่ Happy birthday River you never walk alone
ครับแปลว่าอะไรเรา
โอ้ย
เป็นที่รักของทุกคนนะโอเคเอาของป้าอ่านให้
ครับ
ของคุณป้าอ่านได้ยัง
ครับลูก เห็นไหมตรงนี้ เห็นไหมลูก
พี่ว่ายืนให้ตรงเท้านะลูก
เอ่อ ตรงนี้
ปีนมหนึ่ง
อมยิ้มนิดนึง หันหน้าหันหน้าทางนี้นิดนึง
สวัสดีครับผม
ขยับตัวมาทางนี้นิดเดียว
คนสวย
ตัวเองจับด้วย
ใหญ่ก็ได้เล็กก็ได้น้องไม่ชอบใหญ่
ลืมเหรอ
มองตรงนี้ครับ
ไม่ใช่แม่
ยิ้มครับ ยิ้มนิดนึง
ยิ้มนิดนึงอมยิ้มนิดนึงอ่า
ยิ้มแบบ
ยิ้มแบบ
เอาใหม่แม่มาดู
ยิ้มแบบเศร้าเหรอ
เห็นเห็นแล้ว
ยิ้มแบบ ยิ้มแบบ เอาใหม่ลูก
ลิเวอร์อมยิ้มแหละ เออ
โอ้หล่อจังเลย
ได้ไหม
ได้ไหม ซ้ายนิดนึงหันหน้าทางซ้าย โอเค
เอาใหม่ยิ้มใหม่
เบี้ยวเหรอเบี้ยวเหรอ
ขอเบี้ยว
เขาเบี้ยวซ้าย
ได้ไหม เออยิ้มครับ
พี่เวอร์ยิ้มแบบไหน เออ นั่นแหละ
โอเค
ได้ได้ตกลงเลย
หล่อเลย
ไก่ราดด้วยครับ
อันนี้พี่ดึงจากพาสปอร์ตนะภาษาอังกฤษนะ
ค่ะ ค่ะ แต่ละอ่า
แม่
ครับ
นี่บางวัน บางวันนั้น เราไอ้นี่ นอนน้อย ร่างกายเรา เหี่ยว ที่ขวาตั้ง ค่ะ อ่ะชี้ซ้าย ชี้ซ้ายครับ
นิ้วชี้ทางซ้ายลูก
ครับ โอเค เรียบร้อยครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ